กระพง
ดึงมาตรงบันไดเนี่ยบันไดไม้ก็ได้แล้วลงจับ
กระพงครับน่าจะกระพง นี่เขาลงไปยืนได้ด้วยเหรอ เดี๋ยว
ไม่ได้ใส่ลีนนะไม่ได้ใส่ลีนแล้วปลามันดิ้น
ขาวมาแล้ว
ลังดินเนี่ยกินมะนาว
ผมไม่มีตะขอด้วยนะ ที่ช้อนก็ไม่มี มี gripper
แล้วรอจังหวะปลาโอ้โหวิ่งกินอยู่นั่น ใกล้ก่อนใกล้ก่อน รีบเลย
อ๋อครีมเหรอ นี่ต้องหนีบคีบมันนะ
แต่วันนี้ เหลือ3 โล
เรียบร้อย สวยงาม
ครับผม
<laughs>
ได้ป่ะพี่